สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าชัดเจน เปิดภาพเส้นผมน้องชมพู่ที่เจอบนเขา และบนรถของลุงพล ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาว่า ลุงพลจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมาย อาญามาตรา 291 317 วรรคแรก ฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี และฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร จำคุก 10 ปี รวม 2 ข้อหาศาลสั่งจำคุกลุงพล รวม 20 ปี โดยท่าไม้ตายของตำรวจที่เก็บซ่อนไว้ ไม่เผยให้สื่อรู้ที่แท้จริงคือผลการตรวจเส้นผมนั่นเอง ซึ่งตำรวจพบเส้นผมที่ถูกตัดแบบผิดธรรมชาติในที่เกิดเหตุที่พบร่างของน้องชมพู่ แล้วพอเอาไปตรวจกับเส้นผมที่เจอในรถของลุงพลพบว่า เป็นเส้นผมที่เกิดจากการถูกตัดด้วยของมีคมชนิดเดียวกัน รอยตัดสัมพันธ์กัน ซึ่งวันนี้ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้มีการเผยภาพเด็ด ซึ่งเป็นภาพเส้นผมของน้องชมพู่ที่เป็นหลักฐานที่พบบนรถของลุงพลแล้ว เส้นผมที่เจอบนภูเขานั้น รอยตัดรอยขาดของเส้นผมนั้นสัมพันธ์กันอย่างชัดเจน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานเด็ดที่ใช้มัดตัวลุงพลในคดีดังกล่าว ความคืบหน้า ท่านเรวัตลั่นกลางรายการเชื่อลุงพลปลิดชีพบูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแส ในประเด็นไม่รอดลุงพลคุก 20 ปี หลังศาลพิพากษาคดีน้องชมพู่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อนที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยในช่วงท้ายหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรและทนายแก้ว ถึงแรงจูงใจของลุงพลและเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้น โดยท่านเรวัตบอกว่าผมมองว่าลุงพลอาจจะเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ ไปดูสายมู จึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปฆ่าบูชายัน เปรียบเสมือนศาลหลักเมืองคือเขาต้องเอาศพไปฝังไว้ใต้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อ เพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆ หรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพาเดินขึ้นไปสูงขนาดนั้น มีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวตนมองว่าเขามีเจตนาฆ่า แต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนา แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆ ทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท ลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้น ต้องพาเด็กเดินขึ้นไปเพื่อไปบูชายันบนนั้น โดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันว่าเชื่อเพราะที่ตามมาลุงพลก็เล่นของเป็นสายมูส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าและเอาไปทิ้งไว้บนเขาจงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่าและดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุอาจารย์ปรเมศชี้คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล2ข้อหารวม20ปีในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าคดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้วคดีอาจไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานเสมอไปแต่มีพยานแวดล้อมและโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่นการชันสูตรพลิกศพซึ่งคดีของน้องชมพู่นั้นแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำหากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรกและมีการพูดด้วยว่า น้องน่าจะขาดอาหารซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรและพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพนอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ30ปีแบกเป้หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพลเฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุและพบในรถของลุงพลตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่นนอกจากนี้อาจารย์ปรเมศ ยังบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษายิ่งทำให้ชัดเจนว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดีและนำเสนอแล้วว่า มาจากน้ำผึ้งหยดเดียวและเป็นการควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ทำให้เหตุการณ์บานปลายซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและครบองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้วลุงพลรอดยากหากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาอาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากคิดจะสู้ถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น ความคืบหน้าทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดและพูดว่าพวกกองเชียร์ลุงพลที่ด่าแอดคาราบาวให้รีบลบคลิปนะ ไม่เช่นนั้นน่ะจะดำเนินคดีโดยแอดคาราบาวได้โพสต์ว่าคนที่เขียนโพสต์ใส่ร้ายผม จะรอดูว่าเขาจะแน่แค่ไหนผมยังมีความเมตตาอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า ยังมีอีกหลายคนที่ละเมิดผม ใครรู้ตัวไปลบซะมิเช่นนั้นน่ะจะโดนเช่นเดียวกันถ้าไม่ลบโพสต์คุณก็เตรียมโดนหมายเรียกได้เลย การกล่าวหาผมว่าหิวแสงเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผมจำเป็นต้องฟ้องเพื่อรักษาชื่อเสียงของผม เหมือนที่ทนายเดชาจะฟ้องพวกที่กล่าวหาเขาเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ นี่คือความกรุณาที่ผมยื่นให้คุณทนายเดชากล่าวว่า รอให้มันย่ามใจสัก 2-3 วันเดี๋ยวพวกเขาเจอผมที่ศาลมุกดาหารศาลอื่นไม่เอานะคนพวกนี้น่ะมันปากแจ๋ววิจารณ์ศาลมุกดาหารทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจะติดคุกนะ อย่ามาร้องนะทุกคนน่ะก็บอกว่าเอาให้หนักจัดให้หนัก แอดต้องเชือดไก่ให้ลิงดู สัก 2-3 ตัวคนพวกนี้น่ะทำให้ตาพลเดือดร้อนตาพลเป็นจำเลยไงเดี๋ยวจะโดนไม่ต้องห่วงผมน่ะรอให้มันย่ามใจ มันท้าทายมันโพสต์จะเล่นทนายจุกรู ไอ้ห้อยไอ้โหนโดนหมด เดี๋ยวดูมันนะ พอถึงเวลาน่ะจะยกมือขอโทษครั้งที่1ครั้งที่2เขากวาดล้างอยู่นะ พวกบูชาคนที่ศาลตัดสินว่าทำผิด เดี๋ยวจะโดนไม่เคารพศาลชั้นต้น มันบอกศาลอุทธรณ์ชนะศาลฎีกา มันรู้ได้ยังไงเขาน่ะ ยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เลย มันบอกจะชนะตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูลอยู่ในขณะไลฟ์สดผมก็ได้แจ้งความไปละฝากพี่แต้มไปแล้วไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็โดนเจอกันที่ศาลมุกดาหารดูถูกศาลทุกวัน